ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Black and White กระชายสกัดตราทิปโก้
สำหรับช่วง Star Drive วันนี้นะครับฝุ่นจะพาคุณผู้ชมมาสัมผัสกับ BMW X5 xDrive 50e นะครับ คันนี้เป็นพี่ใหญ่นะครับ SUV แบบ crossover นะฮะที่มาพร้อมกับขุมพลังนะฮะเป็นระบบไฮบริดนะครับสำหรับ 50e นะครับ ส่วนเดี๋ยวจะมาพาชมข้างนอกกันก่อนนะฮะว่าหน้าตาเป็นยังไง นี่ครับ เป็นตัว LCI นะครับ สีคันนี้ก็จะเป็นสีเทาแบบเซ็กซี่เซ็กซี่เลยนะฮะ ชื่อสีเขาคือ Sky Caper Grey Metallic นะครับ โลโก้ก็เป็นโลโก้ใหม่ของเขาแล้วนะครับ นี่เป็นกระจังหน้าของ BM เนี่ยเป็นเอกลักษณ์มาก เป็น BMW Kidney นะครับ แล้วก็สำหรับรุ่น 50e นะฮะเขาจะเป็นตัว Iconic Glow ด้วย ก็คือตอนกลางคืนเนี่ยจะมีไฟอยู่ข้างใน BM เนี่ยตอนเราดับเครื่องอยู่มันจะปิดนะฮะ พอเปิดสตาร์ทเครื่องเนี่ยตรงนี้ก็จะเปิดออกนะครับ ไฟหน้าเป็นแบบ Adaptive LED เต็มระบบนะครับ มีการทั้งคันเนี่ยตกแต่งด้วย M Sport ด้วย มีชุดแต่ง M Aerodynamic ด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับด้านข้าง ล้อครับเป็นล้อ 21 นิ้วนะครับ ลาย Wide Spoke ครับ สวยๆ คาลิปเปอร์เบรกเป็นเบรก4 pot สีนี่สวยมากของ M Sport นะครับ ก็เป็นสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็คันนี้เป็นระบบไฮบริดด้วย ก็คือ 2 ระบบใช้น้ำมันเบนซินบวกกับไฮบริดสำหรับด้านหลังนะฮะยาง 315 35 R21 นะครับเพราะเนื่องจากว่าคันนี้เป็นขับเคลื่อน 4 ล้อด้วยแบบ X Drive นะครับ แล้วก็ด้านหลัง อันนี้ผมว่า BM เวลา LCI ทีหนึ่งอ่ะมันดูลงตัว มันแบบดูสวยน่าใช้ขึ้นมาก ๆ มีโลโก้ X5 xDrive 50e ดูรู้เลยนะครับว่าไฮบริดด้วย พื้นที่ด้านหลังใหญ่มาก ๆ จริง ๆ X5 เนี่ยเขามี 2 รุ่นที่เป็น 30D ที่เป็นดีเซลล้วนครับ กับรุ่นเบนซินที่เป็น Plug-in Hybrid ตัวนี้เป็น Plug-in Hybrid แล้วก็ตรงนี้เปิดได้เองอีกด้วย แล้วก็คันนี้เป็นช่วงล่างถุงลมด้วย ก็คือว่าปรับขึ้นสูงต่ำได้เนี่ย ก็คือสมมุติว่าคนแบบ อยากจะ ยกของไม่อยากยกขึ้นสูง ก็แบบให้รถมันช่วยต่ำลงได้ด้วยถุงลมนะครับ พื้นที่ค่อนข้างเยอะเลยเต็มๆอ่ะใช้ได้แบบทั้งขนได้เขาครอบครัวนี่รถมันก็จะต่ำลง ก็คือแทนที่จะต้องยกปวดหลังช่วยเราได้ครับ ขนของไม่ต้องก้มไม่ต้องเขย่งในการยกครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ข้างใน X5 50e แล้วนะครับโหข้างในหรูหราหมาเห่ามาก คือเข้ามาสัมผัสได้ถึงความพรีเมียม แล้วก็ไซส์เนี่ยคือมา full size เลย เครื่องเสียงเป็น Bowers Wilkins นะครับ แล้วก็ interface ข้างหน้าคือถ้าเข้ามาก็รู้แล้วแหละเนี่ยคือ interface ของ BM รุ่นใหม่ๆเขาจะเป็นแบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับ จริงๆเป็น 2 จอที่มามีจุดเชื่อมมันตรงกลาง มันก็มีความทิ้วหาคนขับเล็กๆทำให้เวลาเรามองตรงนี้มันจะไม่มี reflect ครับ คือสามารถกดสัมผัสต่างๆได้ง่าย แล้วก็ยังมีพวก hard button ต่างๆอยู่นะครับ ปรับเปิบตรงนี้นะครับ ซึ่งก็ส่วนตัวฝุ่นชอบ แล้วก็ตรงนี้ ตกแต่งได้สวยงามมาก มีแบบ ผลึกแก้วตรงนี้นะครับ ในการเข้าเกียร์ต่างๆได้ ตัว interface ของ BM เขาก็ทำมาเป็นอย่างดี มีคาร์บอนไฟเบอร์แท้ๆเป็นอย่างนี้นะครับ BM เขาให้ความใส่ใจกับน้ำหนักรถที่เบาอยู่แล้ว ก็พื้นที่เหลือจะนั่ง 2 คนก็ได้ หรือว่าสำหรับคนที่เป็นมีครอบครัวนะครับ จะพาลูกนะครับ ก็มานั่งได้นั่ง 5 คนไม่อึดอัด headroom เหลือเยอะ legroom เหลือเยอะนะครับ ยังไม่ได้ลองนั่งข้างหลังแต่ดูด้วยตาเนี่ยก็มีพื้นที่เหลือเยอะพอสมควร ความปลอดภัยเขาก็ขับ 4 ด้วยนะครับ แล้วก็ feeling ในการ setting นั่งรู้สึกค่อนข้างสูงนะครับ เหมือนเป็นรถ SUV compact นะครับ วิสัยทัศน์เนี่ยดีเยี่ยมมาก ๆ เลยครับ เดี๋ยวเราไปชมสมรรถนะการขับขี่ของรถคันนี้กันดีกว่าครับ โห ช่วงล่างเขานุ่มสบายดีจริง ๆ แล้วเบาะเนี่ยไม่ใช่เบาะแบบ สปอร์ตสปอร์ตไม่ได้โอบอุ้มเรามากอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามีความสบายลักษณะเหมือนนั่งอยู่บนโซฟานะครับ แล้วก็ positioning ค่อนข้างสูงครับ วิสัยทัศน์เนี่ยดี ก็คันนี้ครับช่วงล่างเขาเป็นถุงลมด้วย ปรับความสูงแบบจากตัว standard ขึ้นได้ 40 มิล ลงมาได้อีก 40 มิล ก็เรียกได้ว่าถ้าเจอแบบ ออฟโรดหลุมลึกๆอะไรเงี้ยสามารถปรับให้สูงขึ้นได้ไม่ให้มันขูดตัวรถนะครับ หรือว่าพื้นที่แบบสปอร์ตต้องการจะใช้สมรรถนะ traction เกาะถนนหน่อยเนี่ยเขาก็จะปรับความต่ำลงมาได้ ตัวเครื่องยนต์คันนี้ครับเป็นระบบไฮบริดก็คือตัวเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์เบนซินแบบ 6 สูบแถวเรียงนะครับ 3,000 ลิตรนะครับตัวรหัส B58 ในมุมมองของฝุ่นคิดว่า เขาใช้ในรถหลากหลายรุ่น โดยเฉพาะรุ่นสมรรถนะสูง มันจะคล้ายๆกับ feel รถแบบ J 2J สมัยก่อนอะที่เครื่องหนึ่งเครื่องใช้กับรถหลายๆยี่ห้อทำให้อนาคตฝุ่นเชื่อว่านะครับอะไหล่จะหาง่ายสำหรับการดูแลรักษาเครื่อง B58 ครับก็ตัวเครื่องอย่างเดียวให้แรงม้าครับ 313 แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ 450 นิวตันเมตรครับ นอกจากนั้นเขามีมอเตอร์ไฟฟ้าและแบตเตอรี่ด้วยนะครับ ซึ่งมอเตอร์ไฟฟ้าทำงานรวมกับ เครื่องยนต์เนี่ยก็จะให้แรงม้านะครับอยู่ที่ 489 แรงม้า แล้วก็แรงบิดเนี่ยอยู่ที่ 700 นิวตันเมตรครับ นี่ที่ความเร็วต่ำในถนนนอกเมืองหน่อยๆเนี่ยก็ ถือว่าช่วงล่างทำได้ดีไม่โยเยมากครับ แล้วก็ความเป็น BM เนี่ย ความคมของพวงมาลัย ความได้ feeling ว่าถนนเป็นยังไง บวกกับเวลาตกหลุมตึกตักเนี่ยไม่รู้สึกว่าแบบสะเทือนเลยครับ ค่อนข้างนุ่มและสบายเลยทีเดียวครับก็สำหรับตัวผนึกแก้ว ที่เข้าเกียร์ Craft Clarity ตรงนี้สวยมากๆการดูแลออกแบบนะครับ ก็เป็นการเข้าเกียร์ แล้วก็มีโหมดการขับขี่ทั้ง Electric นะครับ Hybrid ที่ใช้ 2 ระบบ แล้วก็ตัวสปอร์ตด้วย ตอนนี้เรายังขับอยู่ในโหมดปกติอยู่นะครับ ยังไม่ได้ไปโหมดสปอร์ต เดี๋ยวพอพื้นที่โล่งๆเนี่ยฝุ่นจะพาใช้โหมดสปอร์ตหน่อยนะครับ เพื่อดูลักษณะ อัตราเร่งแซงต่างๆ เป็นยังไงครับ แต่ในโหมดปกติเนี่ยเวลาเราต้องการจะเร่งแซงก็ปุ๊บ สบาย การทำงานคู่กันได้เป็นอย่างดี เบรกก็รู้สึกได้ว่าเอาอยู่ครับ ไฟฟ้าคันนี้ถือว่าใช้วิ่งได้ค่อนข้างเยอะนะครับ เขาเคลมมาว่า 100 กว่ากิโลเมตร แต่วิ่งจริงก็ตีสักว่า 8-90 กิโลเมตร ซึ่งถ้าใช้งานจากบ้านไปออฟฟิศทุกวันเนี่ยสำหรับฝุ่นอยู่กรุงเทพคิดว่าไปกลับเหลือๆใช้ไฟฟ้าล้วนได้นะครับ เดี๋ยวเรามาโหมดสปอร์ตกันบ้างนะครับตอนนี้เราอยู่ในเมือง interface ก็ดูแดงๆ ดูดุดันขึ้นมาทันที เสียง ก็เปลี่ยนการ engage ของเกียร์ไปรอบที่ตึงมากขึ้น รอบที่สูงมากขึ้นนะครับ แล้วเสียงมีความคำรามขึ้นมาเยอะพอสมควรเลยพอเรามาเปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ตครับ ก็ตัวนี้นะครับสำหรับไฟสูงมีอัตโนมัติด้วยนะครับ เป็น High Beam Assistant นะครับ ก็ที่โล่งๆ ที่มืดๆ มองไม่เห็นเนี่ยเขาก็มีอัตราตัวช่วยนะครับ ในการให้เราเนี่ยมีวิสัยทัศน์ที่ดีขึ้น แล้วก็เรามี 2 ตัวเลือกนะครับสำหรับ X5 นอกจากตัว 50e นะครับที่เป็นเบนซินบวกกับมอเตอร์ไฟฟ้า Plug-in Hybrid แล้ว ก็มีตัวดีเซลด้วยนะครับตัวดีเซลก็น่าใช้เหมือนกันนะครับ แต่ก็จะไม่เต็มเท่ากับคันนี้นะครับ คันนี้เขาจะมาพร้อมกับเครื่องมืออำนวยความสะดวก ระบบพวงมาลัยร้อน มีการตกแต่งที่ เฉพาะแล้วก็เซ็กซี่มากกว่านะครับ รวมถึงเทคโนโลยีในการขับเคลื่อนต่างๆเนี่ยเขาทำให้เรารู้สึกถึงประสบการณ์การขับขี่ที่ดีเยี่ยมมากขึ้นด้วยครับ0ถึง100คันนี้เคลมไว้อยู่ที่ 4.8 วิครับ วิ่งจริงผมก็ประมาณเนี้ย 4.8 4.95 5 กว่าๆรู้สึกว่าเหลือๆแล้วสำหรับคือรถที่น้ำหนัก 2 ตันครึ่ง ราคาก็แน่นอนว่าสูงกว่าครับ อัตราแรงม้า อัตรา torque คันนี้ก็สูงกว่าครับ สำหรับโดยรวมที่ฝุ่นได้สัมผัสประสบการณ์กับ X5 คันนี้นะครับ เป็น Compact SUV ที่คันค่อนข้างใหญ่ เหมาะกับการใช้ทางไกลใช้รถครอบครัวครับ โดยรวมเนี่ยแทบจะหาที่ติไม่ได้สำหรับสมรรถนะในการขับขี่ รถอาจจะค่อนข้างเป็นไซส์ที่ใหญ่นิดนึง แล้วก็ ค่อนข้างสูง แต่สมรรถนะการขับขี่เทคโนโลยี และประสบการณ์ในการขับขี่ต้องบอกเลยว่าดีเยี่ยมมากๆก็คงมีเรื่องที่ติก็มีแค่เรื่องราคากับไซส์ที่ใหญ่อาจจะแบบซอกแซกในเมืองไม่สะดวกหาที่จอดยากหน่อย แต่โดยรวมชอบมากๆครับกับ X5 คันนี้ก็คือ ได้สัมผัสประสบการณ์การขับขี่ที่ดีสบาย เวลาต้องการสมรรถนะก็สามารถ deliver สมรรถนะได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับสำหรับคันโปรดคนดังสัปดาห์นี้จะเป็นใครไปชมกันเลยครับ